ผมจะไม่บอกให้คุณเอาเงิน 100 บาท ไปซื้อหวย หรือรอโชคชะตา แต่ผมจะกางแผนที่เป็น roadmap ที่จับต้องได้จริง ว่าด้วยพลังของปัญญาและการทบต้น ที่จะเปลี่ยนเงินกาแฟหนึ่งแก้ว ให้กลายเป็นอาณาจักรธุรกิจของคุณ นี่คือวิธีเสกเงิน 100 ให้กลายเป็น 1 ล้านครับ หลายคนถามผมว่า มีเงินแค่นี้จะไปทำอะไรได้คำตอบคือได้เยอะมากครับ ถ้าคุณรู้วิธีใช้มัน วันนี้ผมสรุปมาให้เป็น 4 ขั้นตอน หรือ 4 เลเวล ที่คุณต้องไต่ขึ้นไปเพื่อเปลี่ยน 100 เป็น 1 ล้าน มาเริ่มกันที่เลเวลที่ 1 ครับ เปลี่ยนมุมมองต่อเงิน 100 บาท หรือ Mindset Shift ขั้นแรกคือการเปลี่ยนวิธีคิดครับ คนทั่วไปมองเงิน 100 บาท คือค่าใช้จ่าย ค่ามื้อหนึ่ง กาแฟแก้วหนึ่ง หรือค่ารถ แต่คนที่จะรวยมองเงิน 100 บาท คือเมล็ดพันธุ์ หรือ Seed Capital ครับ ถ้าคุณกินเมล็ดพันธุ์ทิ้ง คุณก็แค่อิ่มไปมื้อเดียว แต่ถ้าคุณเอาเมล็ดพันธุ์ไปปลูก มันจะงอกเงยออกผลไม่มีที่สิ้นสุด ปัญหาไม่ใช่จำนวนเงินครับ แต่คือพฤติกรรมการใช้เงินของคุณ สิ่งที่ต้องทำทันทีคือ หยุดดูถูกเงินน้อยครับ วันนี้ลองตั้งกฎกับตัวเองว่า เงิน 100 บาทก้อนแรกนี้ คือเงินลงทุน ห้ามนำไปซื้อสิ่งที่กินแล้วหมดไป หรือสิ่งที่มูลค่าลดลงเด็ดขาด ให้เก็บเงิน 100 นี้แยกออกมา ใส่กระปุก หรือแยกบัญชีไว้ แล้วบอกตัวเองว่า นี่คือพนักงานคนแรกของฉัน ที่จะออกไปหาเงินมาเพิ่มครับ ต่อมาครับเลเวลที่ 2 ลงทุนในสินทรัพย์ที่ผลตอบแทนสูงที่สุด นั่นคือตัวคุณเอง เมื่อมี 100 บาท พนักงานคนแรกของคุณพร้อมทำงานแล้วคำถามคือ เอาไปลงทุนอะไรถึงจะคุ้มที่สุด หุ้นเหรอ กองทุนเหรอ ไม่ใช่ครับ ด้วยเงินต้นที่น้อยขนาดนี้ ผลตอบแทนที่ดีที่สุดในโลกคือ ความรู้ครับ เงิน 100 บาท ซื้อหนังสือมือสองดีๆ ได้หนึ่งเล่ม หรือสมัครอินเทอร์เน็ตเพื่อดูคอร์สเรียนฟรีบน YouTube ได้เป็นร้อยชั่วโมง ความรู้หนึ่งเรื่องสามารถทำเงินให้คุณได้ตลอดชีวิตครับ Action Plan สำหรับข้อนี้คือ นำเงิน 100 บาท ไปซื้อหนังสือที่สอนทักษะในการหาเงินครับ เช่น ทักษะการขาย การเขียนโพสต์ขายของ หรือการตัดต่อคลิป หรือใช้เป็นค่าอินเทอร์เน็ตในการเข้าไปเรียนรู้เรื่อง Dropship หรือ Affiliate Marketing ที่ไม่ต้องสต็อกของ เป้าหมายคือ เปลี่ยนเงิน 100 บาทให้กลายเป็นทักษะที่คุณสามารถรับจ้าง หรือสร้างรายได้ได้ทันที ยกตัวอย่างเช่น คุณใช้เงิน 100 บาท เรียนรู้วิธีแต่งรูป แล้วไปรับจ้างแต่งรูปรูปละ 50 บาท แค่ 2 รูปคุณก็ได้ทุนคืนแล้วครับ เลเวลที่ 3 กฎแห่งการทบต้น และการค้าขาย เลเวลต่อมาคือหัวใจสำคัญของการปั้นพอร์ตครับ คือการค้าขายและการทบต้น ไม่มีใครรวยจากการทำงานแลกเงินเพียงอย่างเดียว แต่รวยจากการซื้อมาขายไป หรือสร้างส่วนต่างของกำไร หัวใจสำคัญคือเมื่อคุณเริ่มทำเงินได้จากทักษะในข้อ 2 สมมติคุณหาได้ 500 บาท ห้ามนะครับ ผมย้ำว่าห้ามเอา 500 บาทนั้นไปฉลอง หรือกินชาบูเด็ดขาด นี่คือกับดักที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่รวยสักที สิ่งที่คุณต้องทำคือใช้กฎ reinvest 100%หรือลงทุนซ้ำ100%ในช่วงแรกครับ สมมติคุณเริ่มจาก 100 บาท ไปซื้อเสื้อผ้ามือสองมาซักทำความสะอาด แล้วโพสต์ขายได้ 300 บาท กำไร 200 ใช่ไหมครับ ให้คุณเอาเงินทั้งหมด 300 บาท ไปซื้อของมาขายรอบใหม่ คุณจะได้ของมากขึ้น อาจจะขายได้ 600 บาท ทำแบบนี้วนไปครับ เชื่อไหมครับว่าถ้าคุณสามารถทำกำไรให้เงินโตขึ้น 2 เท่าได้ เพียงแค่ 14 ครั้ง จากเงิน 100 บาท จะกลายเป็น1ล้าน6แสนบาททันทีครับ หน้าที่ของคุณคือโฟกัสที่การหมุนรอบเงินให้เร็วที่สุด และห้ามดึงเงินออกมาใช้ จนกว่าพอร์ตจะโตพอ และสุดท้ายครับเลเวลที่ 4 สร้างระบบและใช้พลังทวี เมื่อคุณทำตามเลเวล 3 จนเงินเริ่มหลักหมื่นหรือหลักแสน คุณจะเริ่มเหนื่อยครับ เพราะแรงคุณมีจำกัด ตอนนี้แหละคือจุดวัดใจที่จะพาไปสู่หลักล้าน คือการใช้พลังทวีหรือ leverage คนรวยไม่ได้ทำงานหนักกว่าคนจน 1,000 เท่า แต่เขาใช้ขึ้นทุนแรงครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงของคนอื่น เงินของคนอื่น หรือเทคโนโลยี เมื่อคุณมีทุนสะสมแล้ว ให้เริ่มมองหาทางขยายครับ ข้อ 1 จ้างคน จ้างคนมาแพ็คของ จ้างคนมาตอบแชท เพื่อให้คุณมีเวลาไปหาสินค้าใหม่ ข้อ 2 ยิง ad ใช้เงินทำงานแทนการโพสต์ขายฟรี เพื่อเข้าถึงคนเป็นแสนคน ข้อ 3 สร้างแบรนด์ทำให้สินค้าขายตัวมันเอง เปลี่ยนสถานะจากคนขายของเป็นเจ้าของธุรกิจครับ นี่คือวิธีเดียวที่จะแตะหลักล้านได้จริงและยั่งยืน เห็นไหมครับว่า เส้นทางจาก 100 สู่ 1 ล้านบาท มันไม่ใช่เรื่องของเวทมนต์ แต่มันคือคณิตศาสตร์และวินัยที่เข้มข้นครับ ขอสรุป 3 หัวใจสำคัญให้คุณจำไว้ให้ขึ้นใจ ข้อ 1 เปลี่ยน mindset มองเงิน 100 บาทเป็นเมล็ดพันธุ์การลงทุน ไม่ใช่ค่าใช้จ่าย ข้อ 2 ลงทุนในความรู้ เปลี่ยนเงินเป็นทักษะ เพื่อสร้างรายได้ก้อนแรก และข้อ 3 ครับ พลังทบต้น หมุนกำไรมาลงทุนต่อ 100%ห้ามกินทุนจนกว่าจะสร้างระบบได้ ผมอยากจะฝากไว้แบบนี้ครับ วันที่คุณมีเงิน 1 ล้านบาท คุณอาจจะรู้สึกดีใจ แต่เชื่อผมเถอะครับว่า เงิน 1 ล้านไม่สำคัญเท่ากับตัวตนที่คุณเป็นในวันที่คุณสร้างมันขึ้นมาได้ คนที่มีเงิน 1 ล้านจากการถูกหวย วันหนึ่งเงินจะหมดไปเพราะเขารักษาไม่เป็น แต่คนที่สร้าง 1 ล้านจากเงิน 100 บาท ต่อให้พรุ่งนี้เขาล้มละลาย เหลือ0 บาท เขาก็จะหาทางกลับมามี 1 ล้านบาทได้ใหม่เสมอ เพราะเขามีวิธีคิดของเศรษฐีอยู่ในตัวแล้วคำถามสุดท้ายคือ เงิน 100 บาทในกระเป๋าของคุณวันนี้ คุณจะเอามันไปซื้อกาแฟแล้วก็หมดไป หรือจะเอามันไปซื้ออนาคต อำนาจในการตัดสินใจอยู่ในมือคุณครับ ถ้าคุณฟังคลิปนี้จบแล้ว และตัดสินใจว่า ฉันจะเริ่มสร้างเงินล้านตั้งแต่วันนี้ พิมพ์คำว่า ฉันทำได้ ลงในคอมเมนต์เพื่อเป็นการยืนยันกับจักรวาล และแชร์ไอเดียกันหน่อยครับว่า คุณจะเอาเงิน 100 บาทแรกไปทำอะไร ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง และแชร์ให้คนที่คุณรัก เพื่อให้เราเติบโตไปด้วยกันสำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องของเรา เรามีสินค้าที่กลั่นมาจากใจ คุณสามารถดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใน description หรือคอมเมนต์นะครับ เพราะความมั่งคั่งที่แท้จริง เริ่มจาก Catitude ข้างใน